สวัสดีทุกท่านที่รับชมนะครับผมวันนี้ก็จะมาหุ้มหลังคาสีลอกสีร่อนนะครับผม เหมือนภาพต้นคลิปที่แสดงไว้ให้ทุกท่านชมนะครับผมก็จะประมาณนั้นเลย แบบนี้เราก็จะทำการเคลียร์พื้นผิวก่อนนะครับผมให้เรียบเนียนได้มากที่สุดนะครับเพื่อการติดตั้ง ลูกค้าก็จะเลือกใช้เป็นสติกเกอร์ดำเงาเหมือนตัวสีรถนะครับ และวิธีการติดตั้งคนเดียวก็ไม่ยากเลยเราก็นำสติกเกอร์ที่เรา วัดขนาดหลังคาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็นำมาติดตั้งบนหลังคาได้เลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับการติดตั้งคนเดียวเราก็ ดึงทั้งสี่มุมให้เท่ากันนะครับ อย่างที่สอง ดึงแบ่งครึ่ง liner ด้านหลังนะครับของตัวสติกเกอร์นะฮะ แบ่งออกเป็นสองฝั่งนะครับหน้าและหลัง เราจะติดด้านไหนก่อนก็ได้ครับแล้วเราก็ค่อยๆลอก liner ด้านหลังออกไปเรื่อยๆแล้วเราก็รีดไปเรื่อยๆนะครับจนเสร็จนะครับ เป็นการติดตั้งที่ไม่ยากเลยนะครับ ก็ทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหน้าหลังเลยนะครับ เราจะเริ่มจากจุดไหนก่อนก็ได้นะครับจะตรงกลางไปด้านหลังหรือ จะตรงกลางไปด้านหน้าก็ได้ครับแบบนี้ก็จะทำให้เราติดตั้งได้ง่ายครับผมและ ไร้ฝุ่นด้วยนะฮะ เราก็จะทำการรีดไปเรื่อยๆจนสุดนะครับ ค่อยๆรีดไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆนะครับ แล้วงานจะออกมาสวยเอง วิธีการติดตั้งของผมเองนั้นนะครับจะไม่ใช้น้ำนะครับ จะเป็นการติดตั้งสดเลยแบบไม่ใช้น้ำ แบบนี้จะทำให้เราติดตั้งได้ง่ายขึ้นนะครับผมแต่ก็ต้อง ใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆรีดไล่ฟองอากาศไปเรื่อยๆนะครับ และขั้นตอนการเก็บงานของผมนั้นนะครับ ก็จะดึงสติกเกอร์ส่วนที่เหลือขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะใช้ไดร์เป่าเพื่อให้สติกเกอร์นั้นยืดตัวได้ และ เข้ารูป ส่วนโค้งส่วนเว้าของหลังคานั่นเองนะครับ เพื่อเราจะเก็บงานเข้าไป ตาม ซอกของหลังคานะครับ เพื่อจะได้ความสวยงามและความเนียนด้วย รอย บนสติกเกอร์นั้นไม่ต้องตกใจนะครับ ตัวนี้จะเป็นชั้นฟิล์มอีกหนึ่งชั้นนะครับ เพื่อป้องกันเวลาเรารีดแล้วจะทำให้ตัวสติกเกอร์นั้นเป็นรอยนะครับ ตัวนี้เราสามารถลอกออกได้นะครับ เขาทำมาเพื่อไว้ให้เรารีดนะครับ พอลอกออกมาสติกเกอร์ก็จะเงาฉ่ำ เงาตาแตกอย่างแน่นอนนะครับผม แล้วก็จะไม่มีรอยบนตัวสติกเกอร์ด้วยครับ สติกเกอร์ของทางร้าน ตัวนี้จะใช้จะใช้เป็นดำเงา เนื้อฟิล์ม ที พี ยู นะครับผม สามารถ คืนตัวเองได้ขณะที่เป็นรอยขนแมวนะครับ พอเสร็จแล้วก็จะเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ กลมกลืนกับสีตัวรถมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้มิกกี้สติกเกอร์ด้วยนะครับ